สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะดวงรายสัปดาห์นะคะ สวัสดีค่ะ Blessing ให้ไพ่นำทางนะคะดวงรายสัปดาห์นะคะวันที่30กันยายนถึงวันที่6ตุลาคมนะคะเรามาดูกันนะคะสวัสดีชาววันพุธนะคะนี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันพุธเราจะมาดูกันการงานการเงินความรักในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เราเริ่มที่การงานนะคะการงานสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรขอให้ไพ่พรหมญาณนะคะอวยพรอวยชัยนำทางด้วยนะคะ การงานนะคะ การงานนะคะ การเดินทางโดดเด่นในช่วงนี้นะคะสัปดาห์นี้การเดินทางโดดเด่นต่างประเทศโดดเด่นนะคะออนไลน์โดดเด่นนะคะช่วงนี้อาจจะต้องมีการวางแผนนะคะจริงๆไม่ว่า คืองานเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างนะคะก็คุณจะผ่านมันไปได้นะคะคุณเป็นคนเก่ง นักวางแผนนะคะในสัปดาห์นี้เอาตัวรอดเก่งในทุกๆสถานการณ์นะคะไพ่ใบสุดท้ายพระนางสุพรรณมัจฉานะคะเกี่ยวอะไรกับออนไลน์หรือการเดินทางเหมือนกันนะคะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้หยุดพักผ่อนก็เป็นไปได้นะ พักแล้วไม่อยากกลับด้วยนะ <laughs> อยากจะพักนานๆนะคะ ไม่ได้นะไม่ได้ต้องกลับมาทำงาน ประมาณนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะอาจจะเป็นแนวแบบว่า เดินทางไปทำงานแหละแต่มันได้พักผ่อนด้วยนะคะงานสบาย เดินทางไปแล้วสุขสบายมีคนดูแลงานราบรื่นนะคะก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะทำอะไรขอให้คุณวางแผนดีๆนะคะ ไม่งั้นอาจจะมีอุปสรรคหรือว่าติดขัดได้ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ประมาณนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงด้วยนะคะแต่คุณก็ต้องวางแผนนะคะใช้จินตนาการความสามารถของคุณให้เต็มที่นะคะด้วยความที่มีไพ่บวกนะคะบางทีมันมีอะไรที่แบบติดขัดหรือมีอุปสรรคบ้างนะคะก็ระมัดระวังตรงนี้นะคะ ใครรองานอยู่นะคะรอสักหน่อยนะคะงานเนี่ยอาจจะต้องรอนานสักช่วงหนึ่งเลยอ่ะ อาจจะให้เลยสัปดาห์นี้ไปก่อนหรือว่าถ้าจะให้ดีนะคะช่วงนี้อาจจะประคับประคองหรือว่ามีอะไรก็ทำไปก่อนก็ได้เพราะเกณฑ์ได้งานจริงๆอ่ะขึ้นไปนู่นเลยมก ราถึงมีนานะคะมันมีความติดขัดในบางสิ่งหรือว่ายืดเยื้อเลยถ้าใครที่ตกงานอยู่นะคะ จะรอนานอ่ะคือถ้าตกงานนี่ใช้ระยะเวลานานพอสมควรกว่าจะได้งานใหม่นะคะเหมือนมันมีปัญหาติดขัดมาจะได้ก็ไม่ได้สักทีนะคะเป็นไปได้เลย ประมาณนี้นะคะช่วงนี้ถ้า จะให้ดีนะคะลองบูชาราหูหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับปล่อยนกปล่อยปลานะคะจะดีพวกปลาหน้าเขียงหรือการปล่อยนกนะคะการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างแสงไฟต่อเติมน้ำมันตะเกียงนะคะชีวิตจะได้รุ่งโรจน์ปัญหาติดขัดจะได้ไม่มีนะคะเกี่ยวกับหน้าที่การงานเนาะ ต่อไปเรามาดู การเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไร การเงิน จริงๆแล้วคุณจะมีคนช่วยนะคะ เพราะว่าไพ่เนี่ย ถ้าไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินน่ะ เดี๋ยวจะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามาทั้งการงานการเงินเลยนะคะ ก็รอนะคะ รอดูนะคะ ทำอะไรไม่ได้เนาะ มันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งที่คุณอาจจะต้อง ต่อสู้หรือว่าอาจจะต้องเหมือนแบบ มันเป็นวาระอะค่ะที่เราจะต้องเผชิญกับปัญหาหรือว่าต้องก้าวข้ามผ่านอุปสรรคไปให้ได้นะคะไพ่เทพอังคารนะคะ คือการอดทนขยันหมั่นเพียรนะคะ เหนื่อยสักหน่อยในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้คุณอดทนขยันเข้าไว้นะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ มันเป็นไพ่เกี่ยวกับสัจธรรมเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องทำใจนะคะ ใจร่มๆ แล้วก็ ระมัดระวังนิดนึงนะคะ มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ ก็ยังมีคนเข้ามาช่วยอยู่ดีนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเอาไว้นะคะ เกี่ยวกับคดีความขึ้นลงขึ้นศาลอะไรพวกนี้นะคะ ให้ระมัดระวังเนาะ ช่วงนี้นะคะ ขับรถขับลาให้ระวังนิดนึงนะคะ อุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ ใครที่มองหาถึงยวดยานพาหนะ อาจจะมีเกณฑ์การซ่อมรถหรือว่าเปลี่ยนรถใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณขัดสนเรื่องการเงินนะคะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงินในกลางสัปดาห์นะคะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูความรัก รถให้โชคนะคะ รถให้โชคหรือว่าอายุของบุคคลที่บรรพบุรุษหรือว่าญาติผู้ใหญ่ที่เสียไปแล้วก็ มีเกณฑ์ที่จะเอาเลขพวกนั้นมาเสี่ยงโชคได้นะคะ ความรักล่ะ ความรักสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรก 2 และ 3 นะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องวุ่นวายให้ปวดหัวสักหน่อยนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนาะ มันมีความสับสนไม่แน่ใจ ความ เครียดวิตกกังวล ความทุกข์ขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นในความสัมพันธ์ในความรักที่มีให้กันนะคะ บางครั้งบางอย่างมันก็มีความแบบคิดเยอะคิดมากเครียดย้ำคิดย้ำทำนะคะ ด้วยความที่บางทีรอบด้านอ่ะมันมีภาระมันมีเรื่องงานเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องให้วุ่นวาย ความสัมพันธ์ก็เลยสั่นคลอนได้ ก็ระมัดระวังนะคะ ขอให้มีสตินะคะ ขอทำอะไรให้รอบคอบนะคะ ความรักนะคะ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันแล้วจะดีนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสด คนที่เข้ามามีเกณฑ์จะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ แต่ว่า ก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เข้ามาแล้วดูนิดนึงว่าเขาเป็นโสดหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาไม่โสดก็ คือบางทีมันก็ยากเนาะว่าเราจะรู้หรือเปล่าว่าเขาโสดหรือไม่โสด เพราะฉะนั้นก็ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ย้ำคิดย้ำทำคิดสักนิดก่อนคบก่อนตัดสินใจนะคะ ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ก็เป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราคบแบบรวดเร็วหรือว่าไม่ได้ตรวจสอบว่าเขามีคู่แล้วหรือยังหรือว่าเขาเป็นอย่างไรนั้นอ่ะ มันจะนำเรื่องทุกข์ใจหรือว่าเรื่องวุ่นวายตามมาภายหลังนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ถ้าใครเข้ามานะคะ ก็ศึกษาดีๆใช้เวลานะคะ อย่าด่วนตัดสินใจนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับ สัปดาห์นี้ของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ